ไม่ได้เป็นนางเอกทนเห็นแฟนกอดหอมหญิงอื่นเปิดบ้านเกิดซีน ภัสธรากรณ์รักห้าปีเศรษฐีช่องสามรูปหลุดครั้งเดียวความแตกเตรียมเป็นคุณนายปั๊มน้ำมันเป็นสาวสวยที่มองไม่เบื่อเลยจริงๆสำหรับซีน ภัสธรากรนักแสดงสาวหน้าใสที่หลายๆคนให้ความสนใจจากการรับบทแม่แก้วลูกสาวพี่หมื่นและการะเกดในละครพรหมลิขิตนั่นเองซีน ภัสธรากรเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักแสดงสังกัดช่องสามเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัวมีน้องชายหนึ่งคนและน้องสาวอีกหนึ่งคนนอกจากเรื่องการแสดงแล้วซีน ภัสธรากรยังเป็นสาวที่เรียนเก่งมากๆโดยเธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยด้วยผลงานทางด้านการแสดงของช่องสามของเธอนั้นเรียกว่าเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีผลงานออกมาเรื่อยๆโดยผลงานที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักนั่นก็คือการรับบทอุ่นจากละครวัยแสบสาแหรกขาดและเธอก็กลายมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งกับการรับบทแม่แก้วลูกสาวพี่หมื่นและการะเกดในละครพรหมลิขิตภาคต่อของบุพเพสันนิวาสนั่นเองแม้เธอจะยังไม่ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวสักครั้งแต่ด้วยเสน่ห์และฝีมือทางการแสดงของเธอทำให้เธอเป็นที่รู้จักอย่างมากและมีงานละครให้เราได้ชมอยู่ไม่ขาดช่วงเลยก็ว่าได้ส่วนเรื่องหัวใจต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ก็ยังยืนหนึ่งตำแหน่งสะใภ้ปั๊มใหญ่แห่งเมืองนครสวรรค์เพราะเธอเองได้คบหากับพระเอกร่วมช่องชื่อดังคือหนุ่มเพื่อนคณินชอบประดิษฐ์นั่นเองและสำหรับเรื่องหัวใจที่เพื่อนคณินชอบประดิษฐ์เปิดตัวว่าเป็นแฟนซีใน ไอ จี เธอบอกว่าเรื่องใน ไอ จี ก็เห็นแล้วที่ให้สัมภาษณ์ไม่ได้คุยกันนะแค่เห็นเฉยๆสถานะตอนนี้ก็ตามที่พี่เขาให้สัมภาษณ์ไปเลยวาเลนไทน์ไม่รู้เหมือนกันว่าทำงานต่างคนต่างทำซีนเจอพี่เขาก็ตามที่เขาบอกเลยเจอกันเพราะเล่นละครด้วยกันก็เลยได้มีโอกาสคุยกันสิ่งที่ประทับใจในตัวพี่เพื่อนก็คือเขาเป็นคนตั้งใจทำงานทำงานก็จะทุ่มเทมากๆแล้วก็เป็นที่ปรึกษาได้ดีมากๆในที่ทำงานด้วยกันเขาจะคอยบอกคอยสอนเราตลอดก็เป็นกำลังใจที่ดีละครพี่เขาเราก็เชียร์ติดตามดูตลอดสนุกมากคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้บังคับอะไรและเขาก็รับรู้เรื่องของเราอยู่ในสายตาตลอดที่เงียบๆก็เพราะเขาเป็นคนขี้อายไม่ค่อยลงรูปอะไรเขาขี้อายมากๆแล้วก็เป็นสไตล์ของเขาทริปหวานล่าสุดก็คือไปสิงคโปร์กันก็สนุกดีไม่มีอะไรพิเศษเรื่องราวดีในเวลานี้ก็คือเป็นกำลังใจให้กันไปเขาอยากทำงานเราก็อยากทำงานมีเวลาเจอกันรักยังดีค่ะเรียกว่าปิดประตูข่าวรักร้าวไปแบบดังสนั่นเพราะเธอเองก็ยังยืนยันมายังรักกันดีแถมหนุ่มเพื่อนเพิ่งจะลงรูปคู่หวานใจตัวจริงอย่างสาวซีใน ไอ จี ไปไม่นานนี้เองค่ะรอดูความรักของทั้งคู่ที่พัฒนาและเติบโตขึ้นเรื่อยๆได้เลยค่ะ